พามาเที่ยววัดเขารูปช้าง บอกเลยอลังการมาก เลย ใหญ่ ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเดี๋ยวที่ปาดังเบซาร์ เขาบอกว่ามีถ้ำแต่ยังหาถ้ำไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่ตรงหลัง เป็นวัดไทย กึ่งจีน แล้วก็กึ่งอินเดียสถาปัตยกรรมค่ะ เท่าที่อ่านเจอประมาณเนี้ย สวยมาก อลังมาก บอกเลย ใครมา สงขลาหาดใหญ่แวะ อย่าลืมแวะที่ปาดังเบซาร์เนี่ย วัดเขารูปช้าง แต่ทางเข้าแบบทุระ กันดารนิดนึง ทางเข้าแบบ เพลีย เลิศเลิศเลิศ วัดนะคะ ดูในหินอ่อน เข้ามาในวัดด้วยเลยอลังมากอะบอกเลย โคตรอลังเลยอะ เย็นด้วยอะดิ มี เยอะสวยสวยสวย ภายในเขารูปช้างค่ะ มีพระประดิษฐานอยู่ เสาบรรยากาศมาดูตรงนี้ติ เลิศมาก พระมีแบบว่าเป็นพันๆรูปเลยอะ เห็นปะ เนี่ย เยอะมาก Amazing สุดๆ เนี่ย เยอะ เยอะมากบอกเลย มาเที่ยวเหอะ สวยจริงๆ